บริษัท Waterpog จำกัด ผู้ผลิตและตัวแทนจำหน่ายระบบผลิตน้ำประปา และระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำ ภายใต้แบรนด์ Pogtanks ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้เล็งเห็นจากปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาด เพื่อการอุปโภคและบริโภค ซึ่งภายในประเทศไทยจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องน้ำประปา หลักๆอยู่สองหน่วยงาน คือการประปาส่วนภูมิภาค และการประปานครหลวง เดิมคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั่วประเทศแต่ยังมีพื้นที่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องน้ำประปา โดยการจัดหาแหล่งน้ำและจัดทำระบบประปาหมู่บ้าน และเพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้น บริษัท Waterpog จำกัด จึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่จะพัฒนากระบวนการผลิตน้ำจากแหล่งน้ำดิบ ทั้งน้ำผิวดินและน้ำบาดาล ให้เป็นน้ำที่สะอาด ผ่านมาตรฐานน้ำประปาดื่มได้ของการประปาส่วนภูมิภาค ตามที่ระบุในบัญชีนวัตกรรมไทย โดยภารกิจการจัดทำประปาหมู่บ้านจะต้องประกอบด้วยกันสามส่วนสำคัญ คือ หนึ่ง แหล่งน้ำต้นทุน คือการจัดหาแหล่งน้ำในพื้นที่เพื่อมาทำน้ำประปา โดยจะต้องเป็นภารกิจของอบต.หรือหน่วยงานราชการ หากมีแหล่งน้ำผิวดิน เช่น คลอง หรือสระน้ำที่ขุดเพื่อกักเก็บน้ำ ก็สามารถต่อท่อเพื่อมาเข้าระบบ Pogtanks ได้ แต่หากไม่มีแหล่งน้ำต้นทุน ทางพื้นที่จะต้องรับผิดชอบในการขุดเจาะบ่อบาดาล เพื่อนำมาเข้าระบบ สอง ระบบกรองและปรับปรุงคุณภาพน้ำ คือการติดตั้งระบบ Pogtanks เพื่อนำน้ำดิบมาบำบัดและออกมาเป็นน้ำประปาที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค สาม ระบบกระจายน้ำ คือการต่อท่อจากระบบประปา Pogtanks ไปสู่แต่ละหลังคาเรือน ซึ่งจะเป็นความรับผิดชอบของทางอบต.หรือหน่วยงานราชการ ระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks คือนวัตกรรมระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน ที่มีรูปแบบทันสมัย ใช้งานง่าย ใช้เวลาก่อสร้างไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน รับประกันการใช้งานตลอด สอง ปีเต็ม และได้ผ่านการขึ้นทะเบียนสินค้าในบัญชีนวัตกรรมไทย โดยสำนักงบประมาณ ทำให้หน่วยงานภาครัฐ สามารถจัดซื้อจัดจ้างได้แบบเจาะจง ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks มีจำนวน สาม ขนาดได้แก่ ระบบขนาดเล็ก รองรับ สามสิบถึงห้าสิบ ครัวเรือน กำลังการผลิต สองจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ราคา สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท ใช้พื้นที่ติดตั้ง หกจุดห้า คูณ แปด เมตร ระบบขนาดกลาง รองรับ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน กำลังการผลิต เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ราคา สามล้านสี่แสน บาท ใช้พื้นที่ติดตั้ง เจ็ดคูณเก้า เมตร ระบบขนาดใหญ่ รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสามร้อย ครัวเรือน กำลังการผลิต สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ราคา ห้าล้านสี่แสน บาท ใช้พื้นที่ติดตั้ง เก้าคูณสิบเอ็ดจุดห้า เมตร สำหรับการผลิตระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks ทางบริษัทมีโรงงานการผลิตระบบตามภูมิภาคต่างๆ ที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และค่ามาตรฐานอื่นๆ เพื่อให้ทันต่อกำลังการผลิต มีการควบคุมและดูแลโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในการขนย้ายและติดตั้ง ทำให้การติดตั้งระบบมีความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย โดยระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks จะประกอบด้วยโรงเรือน พี เอ็น พี ถังกรอง เอ ซี เอฟ เอส และถังสูง เอส เอฟ เอ็กซ์ ระบบสามารถใช้งานร่วมกับน้ำดิบที่เป็นน้ำผิวดินและน้ำบาดาล ซึ่งมีกระบวนการทำงานดังนี้ น้ำดิบจะผ่านเข้าสู่โรงเรือน พี เอ็น พี เพื่อทำการเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำ ได้แก่แพ็ค โซดาแอช และคลอรีน จากนั้นน้ำจะเข้าสู่ถังกรอง เอ ซี เอฟ เอส เพื่อทำการเติมอากาศ ทำให้ตะกอนจับตัวเป็นก้อน และจะถูกส่งไปยังภายในกรอง เอ ซี เอฟ เอส เพื่อทำการกรอง ระบบจะทำการกรองจากล่างขึ้นบน หรือที่เรียกว่า Up Flow Type เพื่อยืดอายุการใช้งานของสารกรอง หลังจากผ่านกระบวนการกรองเรียบร้อย น้ำจะถูกส่งไปยังบริเวณรอบนอกของถังกรอง เอ ซี เอฟ เอส เพื่อทำการกักเก็บ จากนั้นก็จะถูกส่งไปยังหอถังสูง เอส เอฟ เอ็กซ์ เพื่อเตรียมจ่ายน้ำสู่หมู่บ้าน ซึ่งก่อนจะจ่ายน้ำไปยังหมู่บ้าน หอถังสูง เอส เอฟ เอ็กซ์ จะมีระบบกรองซ้ำ โดยจะกรองจากบนลงสู่ล่าง โดยน้ำที่ผ่านระบบกรองจากระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks ทางบริษัทได้มีการเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อนำส่งไปยังศูนย์บริการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานที่ได้รับการรับรอง เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพน้ำที่ได้จะใสสะอาดและปลอดภัย อีกทั้งทางบริษัทยังมีเจ้าหน้าที่ประสานงานและหน่วยบริการ มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดทำโครงการและควบคุมการติดตั้ง ครอบคลุม เก้า เขต ทั่ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทย และจะทำการเข้าตรวจเช็คระบบเป็นประจำทุกเดือน และหากระบบมีปัญหา ทีมช่างเซอร์วิสจะเข้าถึงพื้นที่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าชาวบ้านจะได้ใช้น้ำสะอาดตลอดเวลา และสำหรับโครงการที่หมดประกันไปแล้ว ทางบริษัท Waterpog จำกัด ยังมีบริการเสริมพิเศษ คือการบริการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน ประจำเดือน ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยค่าบริการหลังการขายอยู่ที่ไม่เกินร้อยละห้าต่อปี ของผลิตภัณฑ์สุทธิต่อหน่วย เพื่อที่ให้ระบบผลิตน้ำประปาในหมู่บ้านของท่าน สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สม่ำเสมอ และยังลดภาระของผู้ดูแลโครงการได้อีกด้วยจากความต้องการระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks อย่างมากมายทั่วประเทศ ทำให้เราได้รับการไว้วางใจจากหน่วยงานภาครัฐ โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากหลากหลายช่องทาง เช่น งบอุดหนุนประจำปีของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย งบเหลือจ่ายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย งบสทนช ภัยแล้งและอุทกภัยของกรมทรัพยากรน้ำแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรี งบกระตุ้นเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์ งบเงินสะสมประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละที่ งบกลางรองนายกรัฐมนตรีของรองนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี นอกจากระบบผลิตน้ำประปา Pogtanks บริษัท Waterpog จำกัด ยังคงมุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้ได้น้ำที่สะอาดและดื่มได้ด้วยนวัตกรรม Pogsolve ระบบผลิตน้ำประปารุ่นไม่มีหอถังสูงสำหรับหมู่บ้านที่มีระบบประปาอยู่แล้ว แต่ระบบกรองไม่มีประสิทธิภาพ จะเป็นการใช้ระบบกรองของ Pogsolve ควบคู่กับหอถังสูงเดิมของประปาหมู่บ้าน pogdrink ระบบผลิตน้ำบริโภคด้วยกระบวนการ Reverse Osmosis คิดค้น membrane ขึ้นมาใหม่ เพื่อยืดอายุการใช้งานและใช้พลังงานต่ำได้ทำให้ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟต่อเดือนได้ดีกว่า membrane ในท้องตลาด Pogmobile ระบบผลิตน้ำบริโภคที่สามารถเคลื่อนย้ายไปยังชุมชนที่ห่างไกล หรือนำไปช่วยผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก ซึ่งจะสามารถผลิตน้ำดื่ม อาร์ โอ ได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งมีระบบบรรจุขวดและระบบผลิตน้ำร้อน เพื่อเป้าหมายระยะยาวของบริษัท Waterpog จำกัด ที่กำลังขยายศักยภาพการบริการ เพื่อตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งในเรื่องระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน ด้วยการทำสัมปทานระบบประปาหมู่บ้าน โดยการเข้าไปติดตั้งหรือซ่อมแซมระบบประปาหมู่บ้านเดิมของพื้นที่ และให้บริการขายน้ำแก่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหมดนี้คือเป้าหมายของบริษัท Waterpog จำกัด ที่จะช่วยให้พี่น้องในชุมชนห่างไกล ให้สามารถเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานได้อย่างเท่าเทียม และเราจะมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมเพื่อประชาชนทั่วประเทศให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างยั่งยืน เพราะน้ำคือชีวิต น้ำสะอาดคือสุขภาพที่ดีของชุมชน